And nothing's stopping me now.
เซกานี่ดินดำน้ำซุ่ม ปลากุมบอนคือแข่แก่งหาง ปลานางบอนคือขางฟ้าลั่น บัดหาจักกะจันห้องคือฟ้าลวงบน เซมีชื่อแม่น้ำแลนา กาบอกความสมบูรณ์เก่าก่อน พระมูลเมืองคู่บ้าน แหล่งสราญน้ำตกเจ็ดสี ปลารสดีน้ำสงคราม น้ำใจงามคนเซกา ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเซกาทุกท่านร่วมในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองอำเภอเซกา ประจำปี 2567 เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและเป็นสิริมงคลให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเซกาทุกท่าน วันศุกร์ที่ 8 มีนาคม 2567 เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที ผู้ร่วมพิธีพร้อมกัน ณ บริเวณมณฑลพิธีศาลหลักเมืองอำเภอเซกา เวลา 6 นาฬิกา 50 นาที นายจักรพงษ์ พันเพ็ง นายอำเภอเซกา ประธานในพิธีเดินทางมาถึงบริเวณพิธี ประกอบพิธี คณะสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์ เวลา 7 นาฬิกา พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนเก้ารูป เวลา 8 นาฬิกา ถวายภัตตาหารพร้อมจตุปัจจัยไทยทานแด่คณะสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา เวลา 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองอำเภอเซกา เวลา 10 นาฬิกา ชมความยิ่งใหญ่ของคณะนางรำจากทุกตำบลในเขตอำเภอเซกา ร่วมรำบวงสรวง อย่าลืม วันที่ 8 มีนาคม 2567 นี้ ร่วมในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองอำเภอเซกา เพื่อความเป็นสิริมงคลเจริญถาวรให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเซกาทุกท่านไม่ควรพลาด